ครับก็ตัวของอุตสาหกรรมนะครับยังออกมาอ่อนแอนะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับลดลง
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับสำหรับยอดผลิตก็มาจากตัวของในประเทศนี่แหละนะครับ
ครับ
ในประเทศเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบสามปีนะ
อันนี้คือยอดขายเหรอ?
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยต่ำที่สุดในรอบสามปี
อืม ครับ
ก็คือจริงๆแล้วย้อนไปเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วก็ต่ำแล้ว
อืม
ต่ำสุดแล้วในรอบสามปีอันนี้ new low อีกแล้วนะครับก็เลยทำให้ตัวของแนวโน้มเนี่ยยังดูค่อนข้างอ่อนแอนะครับส่งออกเนี่ยลดลงประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยหลักๆนะครับก็มาจากตัวของ เอ็น พี แอล เหมือนเดิมนะครับที่ยังกดดันในส่วนของตัวยอดขายในประเทศแบงก์ไม่ปล่อยกู้นะครับเพราะฉะนั้นคนซื้อรถก็อาจจะซื้อลำบากนิดนึงนะครับทีนี้เนี่ยตัวของยอดขายในประเทศนะครับเรามองว่ามันอาจจะอ่อนตัวไปตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับเพราะว่าผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับในช่วงของภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะทำให้ดีมานด์ในส่วนของตัวการซื้อรถเนี่ยอาจจะชะลอตัวนะครับเพราะฉะนั้นภาพไตรมาสสามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราเห็นตัวเลขสองเดือนแล้วนะครับเรามองว่าตัวของไตรมาสสามเนี่ยยอดผลิตรถยนต์นะครับอาจจะลดลงประมาณ
ครับ อือฮึ โอ้โฮ ครับ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ
อืม
ในขณะที่ตัวของเป้าปีนี้นะครับตอนนี้เดิมเราให้ไว้ หนึ่งจุดหกห้า นะครับแต่เราคิดนักลงทุนทุกท่านไว้แล้วว่าเออมันอาจจะลงมาถึง
ครับ
หนึ่งจุดหก ได้เลย
อืม
นะครับเอ่อตอนนี้เราปรับละนะครับแล้วปรับต่ำกว่า หนึ่งจุดหก ด้วยนะครับเหลืออยู่
ครับ
หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านคันนะครับลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างอ่อนแอมากๆต่ำที่สุดในรอบประมาณเจ็ดปีนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูภาพนะครับการฟื้นตัวนะครับมันน่าจะไปเกิดขึ้นไตรมาสสองปีหน้าเลย
โอ้โฮ
นะครับมันไม่ใช่ V shape นะมันจะเป็น
ครับ
U shape นะครับไตรมาสสี่ก็น่าจะยังแย่อยู่นะครับไตรมาสหนึ่งผมว่าก็อาจจะยังคงซึมๆนะครับทำให้ตัวของภาพเนี่ยมันอาจจะชะลอไปอีกประมาณหกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูทุกท่านถ้าจำกันได้นะครับเราบอกว่าเฮ้ยกลุ่มยานยนต์เนี่ยเวลาที่หุ้นมันเทรดที่ลบสอง
อืม
เอส ดี
ครับ
นะครับต้องซื้อ
อืม
เพราะเวลาที่มันเทรดลบสอง เอส ดี ซื้อปุ๊บเนี่ยมันดีดกลับเลย
ครับ
นะครับตัวของ แซด กับ เอ เอช มันก็เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆในเดือนที่แล้ว
อืม
นะครับที่ลงไปถึงลบสอง เอส ดี ปุ๊บราคาดีดกลับทันทีก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาหุ้นของ แซด เนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวนะ
อืม
เร็วมากนะครับซึ่งมันสวนทางกับแนวโน้มนะครับถ้าเราไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับจะเห็นว่าตัวของภาพนะครับที่เราเอามาให้ดูเนี่ยอาจจะเล็กนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าเราปรับเป้านะครับภาพด้านบนเราเป็นตัวเลขปรับเป้าเปรียบเทียบกับเป้าก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัวของแนวโน้มนะครับที่เราบอกว่าเอ้ย super worst case scenario จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคันเนี่ยตอนนี้เราปรับมาต่ำกว่านั้นแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตัวของกำไรประมาณการปีนี้สองสี่นะครับจะมีdownside สำหรับตัวของ แซด แล้วก็กลุ่ม auto ทั้งหมดเลยนะครับอีกประมาณ สี่ถึ ห้าเปอร์เซ็นต์ บน earning ที่เราประเมิน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สวนทางกันพอเราบอกว่า super worst case ใช่ไหมแต่ราคาหุ้นอยู่ในกรณี best case ของเราด้วยซ้ำนะครับสวนทางกันแบบคนละทิศคนละทางเลยนะครับจะเห็นว่าอย่างตัวของ
เออ
เอ เอช เนี่ยตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็ตัวของ แซท ประมาณ สิบสามบาทห้าสิบ ซึ่งเป็น best case ที่เราเคยให้ไว้นะ
อืม
ว่าเฮ้ยถ้ามันจะเด้งเนี่ยหรือมันจะกลับกลับได้เท่านี้แหละ
ครับ
นะครับแล้วพอมันกลับมาถึงตรงนี้จริงๆ เอ เอช เลยไปนิดนึงนะครับแล้วก็เริ่มย่อกลับมาเพราะฉะนั้นถามว่าถ้านักลงทุนตามเราเดือนที่แล้วนะครับว่าซื้อกลับมาแล้วตอนนี้ควรทำยังไงนะครับเราคิดว่าก็เป็นจังหวะที่อาจจะต้องขายทำกำไร
อืม ขายเลยนะ
ขายแล้วครับขายแล้วเพราะว่าตัวของแนวโน้มเนี่ยมันยังจะซึมต่ออย่างน้อยหกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ครับ
sideway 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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหาจังหวะ trading แบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าแนวโน้มโมเมนตัมระยะกลางอาจจะยังไม่ได้ดูดีมากนักนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะในไตรมาสสองแต่ว่าการฟื้นตัวมันยังไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังคงมุมมอง negative สำหรับตัวของ sector นะครับแล้วก็ตัวของ อี พี จี นะครับเป็นตัว top pick ของเรานะครับราคาเป้าหมายเนี่ย ห้าบาทเจ็ดสิบ ซึ่ง หลักๆเนี่ยที่เราชอบตัวของ อี พี จี อยู่ก็คือผลกระทบในกลุ่มยานยนต์เนี่ยเขาโดนน้อย
ครับ
นะครับยอดขายในประเทศที่อ่อนแอยอดผลิตในประเทศที่อ่อนแอเขาไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ธุรกิจเขาหลักๆกลุ่มยานยนต์มันไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมีเรื่องของตัวการทำฉนวนกันความร้อนนะครับที่ตัวของต่างประเทศเนี่ยยังคงต้องการใช้อยู่จากเรื่องของ Data Center จากเรื่องของตัวเทคโนโลยีโรงงานต่างๆที่ยังต้องใช้สิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยมันก็ยังคงเติบโตได้ดีแล้วก็ดีมาค่อนข้างสูงนะครับ
อืม เอ๊ะ อี พี จี นี่มีธุรกิจอยู่ในอเมริกาไหมครับ เพราะว่ามันมีนักลงทุนถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ถ้าอเมริกาลดดอกเบี้ย ไอ้คนที่ทำธุรกิจอยู่ในอเมริกาก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย อันนี้มัน มันมี มันมีส่วนตรงนี้ไหม
ถูกถูกครับมีครับก็จริงๆแล้วเนี่ยรายได้จาก อี พี จี เนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ที่นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยเขาขายทั่วโลก
อืม
นะครับเอ่อจะมีที่อเมริกาด้วย Market Share ในอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ค่อนข้างสูงแล้วล่ะเขาเป็น top ไฟว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวของรายได้อีกส่วนหนึ่งก็มาจากออสเตรเลียหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นดอกเบี้ยก็ช่วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆเราอยากให้โฟกัสในเรื่องของการเติบโตของด้านเทคโนโลยีมากกว่านะครับ
อืม ครับ
เอ ไอ ที่เข้ามา Data Center เรื่องของการลงทุนในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ part ต่างๆเนี่ยมันยังคงเติบโตได้ดีซึ่งตรงเนี้ยหลักๆเขาใช้ในเรื่องของฉนวนกันความร้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม มันพอจะเป็นภาพที่ฉนวนกันความร้อนที่ใช้ใน Data Center เนี่ย มันจะแซงไอ้ตัวที่ใช้ใน ในบ้านเนี่ยได้ไหม ในอนาคตอะ
เอ่อในเรื่องของตัวปริมาณเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ
ครับ
Data Center น่าจะไล่ๆกันเพราะว่าจริงๆเราต้องอาจจะดูในเรื่องของภาพใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วฉนวนกันความร้อนมันใช้เยอะมาก
โอ้ อืม ครับ
นะครับบ้านคนหมู่บ้านจัดสรรคอนโด property One Bangkok นี่ก็ใช้ของตัว อี พี จี นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์พวกนี้มันใหญ่เหมือนกันก็อาจจะไล่ๆกันครับในเรื่องของตัวฝั่ง
ครับ
property แล้วก็ตัวของฝั่ง Data Center
อะ นะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่ากลุ่ม auto นะครับ ราคาที่เด้งขึ้นมาเนี่ยมองว่าเป็นแค่ Technical Rebound นะครับปัจจัยพื้นฐานยังไม่ได้
ครับ
support
ใช่ครับ
นะครับ ใครมีอยู่ก็ล็อกกำไร หรือจะ Let Profit Run ก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องกำหนดจุดล็อกกำไรเอาไว้นะครับ
ครับ
อ่า ถ้าใครที่ยังไม่มีนี่คือไม่แนะนำเลยในช่วงนี้
ตอนนี้อาจจะต้องรอย่อก่อนนิดนึงนะครับ
ครับ อืม อย่างน้อยๆก็ต้องมี Upside จากราคาเป้าหมายเนี่ยอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ครับ
นะครับค่อยเข้าไปหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับสำหรับกลุ่ม auto เพราะว่าพื้นฐานนี่ไม่ดีเลยนะโอ้โหอาจจะลากยาวจนถึงกลางปีหน้านะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเบนมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ